ดูแจ่วเลย โอ้โห โคตรเลย กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านด้วยนะครับ หลายคนอยากเห็นพี่เอ็มมาทานนะครับ ซอยจุ๊นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ M Barber เปิดร้านแล้วนะครับ อยากมาลองกินวัตถุดิบในร้านให้ทุกคนได้ดูว่ามีอะไรบ้าง อาทิเช่นนะครับ เนื้อเราคัดพิเศษนะครับ เนื้อขานะครับ แล้วก็มีตับนะครับ หวานๆอย่างนี้เลย ปลายตับนะครับ แล้วก็มีเสือร้องไห้ขาดไม่ได้ครับ และทีเด็ดครับนี่ครับ เนื้อตัวหนึ่งจะมีแค่ 2 อัน ร้านเราก็จะมีนะฮะ สันในหรือริบอายนั่นเองนะฮะ แล้วที่สำคัญคือแจ่วเราไม่เหมือนที่ไหนในประเทศนี้นะครับ น่าจะมีที่เดียวของประเทศไทยนะ ก็คือแจ่วขมของเรานะฮะ แล้วก็ถูกอกถูกใจลูกค้าณปัจจุบันนี้ที่มาทานที่ร้านมากนะฮะ วันนี้ก็เลยอยากกินแซ่บๆทุกคนได้ดูและหายคิดถึงเนาะ หลายคนบอกว่าพี่เอ็มกลับมานั่งกินให้ดูหน่อย มาเดี๋ยววันนี้จัดกันแซ่บๆเลยครับ เอาครับ ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงแล้ว น้ำเก๊กฮวย มา เพื่อ FC ทุกคนครับ หนึ่ง สอง สาม จัดไป โคตรเลย โอ้ สดชื่นจริงฮะ โอ้ หวานปากมากเลยฮะ ไม่ได้กินนานมากแล้ว โอ้ มา นี่เราเนื้อขาขาดไม่ได้คือเนื้อทีเด็ดของเรานะฮะ นี่ริบอายนะฮะ ซึ่งเป็นริบอายวัวบ้านนะที่เราใช้กินนะครับ นี่ครับ นี่เอาชิ้นเล็กๆพอครับวันนี้ฮะ นี่ มา นี่ครับ วันนี้ท่วมๆหน่อย มา เดี๋ยววันนี้จุให้หยุดดูแซ่บๆเลย วันนี้มีผัก พริก แล้วก็ลิ้นฟ้า แล้วก็หอมหัวใหญ่ครับ หัวแดงนะ หอมแขกนะ มา ไม่ได้กินนานแล้ว ขอเริ่มของดีของเด็ดมากเลย ดูแจ่ว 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 ดูแจ่วเลย โอ้โห หวานมาก หวานจริง อร่อยครับ อย่างนี้ต้องข้าวเหนียวแล้ว เบาๆพอวันนี้ ไม่ได้กินนาน หวานครับ หวานมาก จิ้มนี่บอกเลยว่าอำลำดีครับ เผ็ดนิดๆ แต่ค่อนข้างเผ็ดมากอยู่ เสือครับ อร่อยมะตูมซาอุ แซ่บอ่ะ เพลินนะ คือ เนื้อผมอ่ะต้องกินกับของแขกเท่านั้นนะ ผมแนะนำเลยถ้าใครมากินที่ร้าน คือมันจะออกหวานพอดีกับแจ่ว อร่อย ตับเลย อร่อยอ่ะ ตับเราจะใช้ปลายตับเป็นหลักนะครับ เวลาเรา เพราะฉะนั้นความกรอบ ไม่ต้องมี ความกรอบเนี่ย ไม่ต้องถามถึงเลยกรอบมากๆ นัวดีว่ะ สักสองชิ้นแล้ว โอ้ขึ้นดัง อู้สิ่งดี เบาๆพอครับวันนี้ หวาน ฟ้าเลย ผมดีครับ หวาน บอกเลยว่าหยุดไม่อยู่จริงๆครับ เดี๋ยวเพิ่มความหวานนิดนึงนะฮะ
มันคืออะไรเหรอครับ
ดีครับ ดองดี เราจะไม่ทำการซื้อดีขวดนะร้านเราก็จะใช้ดีแบบนี้นะครับคือเป็นดีสดแท้ๆนะครับแล้วก็มาดองน้ำปลานะฮะ รสชาติมันจะออกหวานปลายมากกว่ากันมันคือจะหวานแบบปลายถ้าดีขวดมันจะเป็นหวานเนี้ย แต่ถ้าเป็นดีวัวจะเป็นหวานเนี้ย
เกิดขึ้นวะ
ใช่ มันจะ perfect มากๆเลยนะ มาลองก่อนดิเป็นไง หวานเจี๊ยบ คืออยากพูดเป็นภาษา ฝรั่งมากเลยว่า มันอร่อยมากอย่างแบบ เดี๋ยวต้องเอาฝรั่งมานั่งกินสักวันแล้วจริงๆกินคู่กับฝรั่งเลยเพราะอยากให้เขารู้ว่าอาหารบ้านเราอร่อยแค่ไหน ไม่งั้นมันกินไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับถ้าไม่อร่อยจริงนะเนื้อบ้านเรา นี่เอา
อ่า
นี่ครับ เอาลองดูว่าจะทบสองนะ โคตร perfect ขออนุญาตสดนะครับ สดเสือเลยครับ หวาน เจ็บ อร่อยจนเคี้ยวแก้มตัวเองเลยทุกคน เจ็บเลยเมื่อกี้ สดตับนะ อู้ดูดิอร่อยไหมอร่อยแจ่วจะหมดแล้วอ่ะ หวาน โดดข้างโดดเลย อร่อยจนได้ อร่อยจนแบบต้องไปโอลิมปิกอะ เด้งดีขนาดครับ โอ้เผ็ด เอา คำสุดท้ายแห้งหมานเลยครับ เสือกับเนื้อ ไปพร้อมกัน พูดได้อร่อยเหลือเกินครับวันนี้โอ้โหความสะใจไม่ทุเลาลงเลยเนี่ยเราไม่ได้นั่งกินมานานนะครับวันนี้กินโชว์ อยากให้ทุกคนได้ดูว่ามันมีคุณภาพมากแค่ไหนเราคัดมาแม้กระทั่งแจ่วเลยนะครับ ดูนะครับ เกลือป่นอ่ะ มาร้านผมก็จะได้กินแบบนี้นะครับที่มีคุณภาพผมกล้ารับประกันเลยนะครับว่าเนื้อผมหอยมากและสามารถกินได้เยอะมากขอบคุณมากคนที่มารับประทานนะครับลาบโคไทยของเราแล้วเองเนาะ
ครับ
ขอบคุณจริงๆแล้วก็ถ้าผมทำไม่ทันหรืออะไรยังไงก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็สนับสนุนเราก็สนับสนุนได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีแบรนด์ต่างๆมามีทั้งเนื้อแห้งด้วยตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนแพ็คซีนอยู่นะครับใจเย็นนิดนึงครับเดี๋ยวก็จะมาให้ทุกคน ที่สนใจนะฮะ จัดกันนะครับว่าเป็นยังไงแต่ถ้าใครอยากจะมาทานร้านก็ตรงข้ามกับขายการทางสนามบินอุดรธานีนะครับอยู่ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีดานีนะครับติดกับบ้านกองน้ำดานีนะครับปักหมุดเลยก็ได้ว่าลาบโคไทยก็มันก็จะขึ้นเลยครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้สุดยอดแล้ววันนี้โคตรได้จริงเลยก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบายโคตรได้